ได้อะไรกินเช้ามื้อนี้
ต้มงู
ต้มอะไรนะ
ต้มหมู
ได้ยินว่าต้มงู ต้มหมู ไส้หมู กระเพาะหมู
กระเพาะหมู แซ่บ เส้น
เป็นอะไร หมี่ซั่ว
ซั่วหมี่ มากินนำกันเลยจ้า แซ่บๆ แซ่บนำกันเลยจ้า อาหารอร่อยคือเส้นหมี่ เขาเคยกินกับเขาอยู่
ไม่เคยนะ เส้นก็กินแต่เส้นอย่างเดียวแหละ
อันนี้ต้มหมู กระเพาะหมู
เฮ็ดเองติ
เออ
ใส่หัวแม่แซ่บ ทำไมต้องใส่หัว
แซ่บก็ใส่ในหัว ของแซ่บมันก็มีน้อยนะ น้ำ
เอาข้าวไปฝากใครนะ ปิดปากอยู่นั่นน่ะ
ฝากผู้บ่าวไง
โอ้ มีผัวนี่ด้วยฝากผู้บ่าวอีกติ
ผัวก็อยากได้ใหม่บ้างเนี่ย ของใหม่ๆ ก็ต้องรัก โอ้ย
เห็นเป็นตอไม้หรือไง
ตอมึงนั่นแหละ ครับ